พรีวิวศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 36 ทีมระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอินเตอร์มิลานโดยสังเวียนสนามหญ้ามาครับทุกคนสำหรับศึก UCL ในคืนที่ 2 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพรีวิวนะระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้เนี่ยก็จะเตะกันในคืนวัน พฤหัสนะครับที่ 19 นะเตะกันตอนตี 2ตามเวลาบ้านเรา ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเป็น beIN Sport 3 ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนก่อนอื่นเรามาเช็คฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านซิตี้ก่อนเลยนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับโอ้โหฟอร์มอย่างเทพเลยซิตี้ชนะรวด 5 แมตช์ไม่มีสะดุดเลยครับแต่ผมว่านะจะมาสะดุดใน UCL นี่แหละนะครับด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่มันโหดแบบนี้นะครับผู้เล่นได้แต่กุมขมับตามๆกันแน่นะเชื่อผมเหอะนะครับคือมันเหมือนมันออกโปรแกรมมาฆ่าทีมใหญ่อะทุกคนว่าปะคืออย่างที่ผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วอะนะครับคลิปมิลานว่าสภาพทีมอะคือมันเตรียมตัวกันไม่ดีอะนะครับยังไงมันก็ไปไม่ไหวแน่นอนนะครับคือถ้ามีผู้เล่นหลักๆเจ็บอย่างเงี้ยจบเลยนะทีมใหญ่ๆนะครับต้องรอดูดีกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดนะทุกคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้นะครับทีนี้มาดูผลงานของอินเตอร์กันบ้างนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะมา 2 เสมอ 3 นะครับผมว่าความเห็นส่วนตัวนะอินเตอร์เนี่ยมันยังไม่ใกล้เคียงกับฟอร์มในฤดูกาลที่แล้วเลยมันยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอาจจะเครื่องร้อนช้าก็ได้นะในช่วงต้นนะอาจจะมาดีในช่วงกลางฤดูกาลก็ได้อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเท่ากับว่าตอนนี้อันดับในลีกนะครับจากการอัปเดตล่าสุดเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่3นะครับก็คือแมตช์ล่าสุดเสมอมอนซ่ามา 1-1 ทั้งที่น่าจะเก็บ3แต้มได้นะเสียดายนะครับตามนาโปลีกับอูดิเนเซ่นะครับรวมแล้ว3แต้มนะครับผมมาดูกันที่สถิติ Head to Head การเจอกันในบอลถ้วยนี้ของทั้งคู่นะครับคู่นี้เนี่ยมันเป็นคู่ชิงใน UCL เมื่อปีที่แล้วถ้าใครได้ดูเนาะมันก็กลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันก็เจอกันเร็วไปหน่อยนะครับทีนี้ทุกคนครับมาดูการเจอกันใน3ครั้งล่าสุดเนี่ยถ้ามองจากสถิติก็น่าจะเห็นแล้วครับว่าเป็นซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าเนาะแต่ว่าในนัดชิงปีที่แล้วเนี่ยผมว่าสู้กันได้สูสีนะแล้วก็เป็นอินเตอร์นะผมมองว่าอินเตอร์ทำได้ดีด้วยนะทำได้ดีกว่านิดนึงด้วยนะครับอ่ะดูจากสถิติกันครับทุกคนครับก็ดูค่า XG ได้เลยเนี่ยครับเหนือกว่านะซิตี้เนี่ยทำได้ไม่ถึง1ซะด้วยซ้ำนะก็จะมีแค่เรื่อง การผ่านบอลนะครับการครองบอลนะครับที่ซิตี้ดูดีกว่านะแต่เอาจริงๆทุกคนอินเตอร์ในวันนั้นน่ะหลักๆอ่ะผมว่ามันขาดเรื่องความแน่นอนในกรอบเขตโทษน่าจะเห็นนะเนาะโอ้โหยิงทิ้งยิงขว้างไม่เฉียบขาดนะครับเกมวันนี้เนี่ยถ้าอินเตอร์แก้มือได้นะครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะแต่อารมณ์ของผู้ชนะเนี่ยมันจะแตกต่างกับรอบชิงในปีที่แล้วนะเยอะหน่อยนะครับแต่ผมว่าก็สามารถเรียกความมั่นใจได้อย่างมากเลยนะในฟุตบอลถ้วยนี้ถ้าอินเตอร์ชนะแมนซีในวันนี้นะเรามาคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงและแผนของแต่ละทีมกันนะครับว่าเราไปเริ่มกันที่ซิตี้เจ้าบ้านก่อนเลยวันนี้น่าจะมาในแผน 3-2-4-1 นะครับรุกเต็มที่ไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านไม่มีกลัวอยู่แล้วนะครับสำหรับแผนนี้นะผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดซอนครับกองหลัง 3 คนซ้ายเนี่ยก็จะเป็นยอสโกกวาดิโอขวาเป็นมานูเอลอาคันจีตรงกลางเป็นลูเบนดิอาร์ตครับกองกลาง 2 คนนะครับจะใช้งานลิโก้ลูวิสยืนกับโรดี้นะส่วนผู้เล่นในแนวรุกนะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นแจ็คกิลิตนะครับขวาเนี่ยจะเป็นเชเรมี่โดกูนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นเบรนาโดซินวายืนกับเควินเดอะบอยครับส่วนกองหน้าตัวเป้าก็ไม่มีใครแล้วแหละก็คงเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยในตอนนี้นะผู้เล่นที่บาดเจ็บของซิตี้นะครับตอนนี้ก็มี3รายด้วยกันรายแรกนี่ก็เป็นนาธานอาเก้นะครับที่บาดเจ็บมาจากเกมทีมชาตินะครับรายที่2เป็นออสการ์บ๊อบนะครับนี่ก็ยังบาดเจ็บอยู่นะยังไม่หายนะและรายที่3เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าไซวินโยในแมตช์ที่แล้วเนี่ยมันเจ็บอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแมตช์ที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็ มาเตอุสนูเนสลงมาแทนนะครับผมส่วนทางอินเตอร์วันนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะมาในแผนที่ตัวเองถนัดนะครับนั่นก็คือ 3-5-2 นะแผนนี้โอ้โหกลางอินเตอร์คือแพ็คมันแน่นมากนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับก็จะเป็นแยนซอมเมอร์นะครับแผงหลัง 3 คนเนี่ยซ้ายก็จะเป็นอเลสซานโดบาสโตนีเนาะขวาเนี่ยเป็นเบนจามินปาวาวนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นฟรานเชสโกอาแซบีครับกองกลาง 5 คนนะครับวิงแบ็กซ้ายก่อนเลยก็จะเป็นเฟเดริโกดีมาโกนะครับวิงแบ็กขวาเนี่ยก็จะเป็นมาเตโอดาเมียนนะครับกองกลาง 3 คนนะครับก็จะมีเฮนริกมักกิตายานยืนซ้ายนะครับขวาเนี่ยจะเป็นนิโคล่าบาเลล่าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นฮาคานคันฮาโนกูครับกองหน้าคู่หู 2 คนนะครับเป็นคู่หูคู่ใหม่เลยตอนนี้นะฮะที่มาแทนลูกากูก็จะเป็นลาตาโรมาติเนสยืนซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยเป็นมาคัสตูรามครับโอ้โหตอนนี้ฟอร์มกำลังดีเลยฮะซัดไป 4 ลูกแล้วนะครับในลีกนะสำหรับผู้เล่นที่บาดเจ็บของอินเตอร์นะครับในตอนนี้ก็มีแค่รายเดียวนั่นก็คือทาจอนเทเวอร์บูคานันครับทุกคนครับช่วงท้ายมาคุยถึงเกมคู่นี้กันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าโปรแกรมของทั้งคู่ในนัดต่อไปเนี่ยก็มีศึกสำคัญรออยู่นะครับแมนซีเองเนี่ยก็ต้องไปเจอกับอาร์เซนอลแต่ว่าได้เล่นในบ้านตัวเองนะแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักส่วนทางอินเตอร์เองเนี่ยก็ต้องไปเล่นศึกดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับโอ้โห หนักๆทั้งคู่นะฮะแต่แมตช์นี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะมาเต็มที่กันทั้งคู่แหละนะครับน่าจะไม่มีใครยอมใครนะครับแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมทุกคนอย่างที่ผมพูดไปว่านักเตะเนี่ยมันจะยืนระยะได้ยาวแค่ไหนนะครับความสดของร่างกายเนี่ยมันน่าจะหายไปเยอะนะครับจากการเตะติดกันแบบนี้นะมาเข้าเรื่องกันมาดูกันที่ซิตี้ในแมตช์ล่าสุดที่เจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ rotation นักเตะไปหลายคนเหมือนกันนะครับฟอร์มก็ไม่ได้ drop ลงเลยนะจากนัดที่ผ่านมาก็ยังจัดเต็มตลอดนะครับผมคิดว่า นัดนี้เนี่ยชุดหลักๆก็น่าจะกลับมาลงกันเยอะในวันนี้นะครับคงจะมารุกแบบเต็มตัวอีกเหมือนเดิมนะครับใช้บอลเท้าสู่เท้าที่แม่นยำนะมีลูก killer pass สวยๆจากเดอะบอยนะครับแล้วก็ เรื่องความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเกือบทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะครับที่มันดวลตัวต่อตัวเอาตัวรอดกันได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับนักเตะของฝั่งซิตี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือที่ต้องระวังมัน dangerous มากๆเลยนั่นก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับโอ้โหปีนี้แม่งมาโหดกว่าปีก่อนมากเลยทุกคนแม่งยิงกระจุยกระจายไม่สนหน้าอิฐหน้าพรมเลยนะครับส่วนทางอินเตอร์นะครับในแมตช์ล่าสุดเนี่ยที่เจอกับมอนซ่ามาเนี่ยเหมือนจะผ่อนเกมลงนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้เจอกับปัญหาบาดเจ็บก่อนเกมกลางสัปดาห์นะครับทีมก็มีการ rotation นักเตะเหมือนกันนะก็เก็บตัวหลักไว้มาเจอกับซิตี้โดยเฉพาะนะครับเกมนี้เนี่ยผมมองว่าอินเตอร์แพ็กกลางมาดีนะครับคงมาแน่นเหมือนเดิมแหละเหมือนตอนที่เจอในนัดชิงนะครับก็ซิตี้เนี่ยน่าจะเจาะลำบากหน่อยนะครับแล้วก็ระวังลูกสวนกลับของอินเตอร์นะครับก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับความอันตรายของวิงแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยที่ทำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับเลยนะครับแล้วก็อีกข้อเลยเหมือนกับซิตี้เลยนั่นก็คือกองหน้าของอินเตอร์ตอนนี้นะครับต้องระวังเลยควรจับมาคัตตุลามให้อยู่นะครับเพราะว่ากองหน้าอย่างตุลามเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำได้ดีทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอลนะครับคือมันพร้อมที่จะล่าประตูเสมอในทุกสถานการณ์นะครับดูแล้วความเห็นส่วนตัวผมนะผมว่าเกมวันนี้เนี่ยอินเตอร์น่าจะไม่ยอมเหมือนกันแหละคงเจ็บใจไม่น้อยในเกมนัดชิงนะครับก็หวังจะแก้มือให้ได้นะครับคือสกอร์ที่ผมคิดไว้ในใจเลยนะที่ผมคาดไว้เลยนะครับถ้าอย่างเสียหายหนักสุดนะครับแมนซิตี้อาจจะพลาดท่าแพ้ให้กับอินเตอร์0-1ถ้าแบบถนอมน้ำใจแฟนๆซิตี้หน่อยนะครับก็แมนซิตี้1อินเตอร์1แบ่งกันไปคนละ1แต้มแล้วกันเกมนี้ทุกคนครับก็ดูคลิปนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วนะฝากด้วยไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมเยอะๆนะขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ